สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 1 ลีกครับ คู่แรกครับ แอตมาดริดพบกับเฟเยนูร์ด คืนนี้เวลา 5 ทุ่ม 45 แอตมาดริดยังไม่แพ้ใครตลอด 8 เกมเหย้าทุกรายการที่ผ่านมา เสมอ 2 จริงอยู่ที่เฟเยนูร์ด ทำผลงานออกมาได้ดีไม่น้อยหน้า แต่พวกเขาต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือนมองแล้วเกมนี้ เฟเยนูร์ด ไม่น่าหวัง คู่ที่ 2 อาร์แบบไลซิก พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คืนนี้เวลาตี 2 อาร์แบบไลซิกโชว์ฟอร์มออกมาได้โดดเด่นไม่น้อย ด้วย 7 เกมหลังยังไม่แพ้ให้ใครเลย บวกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดแพ้รวด 2 เกมติด แถมยังเป็นเกมเยือนทั้ง 2 นัด มองว่าเกมนี้วัดใจใส่บอลรอง อาร์แบไลซิก จะดีกว่า คู่ที่ 3 นิวคาสเซิลพบกับปารีสแซงแชร์แมง คืนนี้เวลาตี 2แม้ปารีสแซงแชร์แมง จะมีการเปลี่ยนผู้เล่นในช่วงซัมเมอร์นี้มากพอสมควร ทว่า 3 เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ให้ใคร บ่งบอกถึงเกมรับและรุกที่ดีเยี่ยม ฉะนั้นเกมนี้ฟันธงปารีสแซงแชร์แมง แต้มบวก คู่ที่ 4 ดอร์ทมุนด์พบกับเอซีมิลาน คืนนี้เวลาตี 2 ดอร์ทมุนด์ทำผลงานออกมาได้ดีไม่น้อย ด้วยชนะ 2 นัดติดในลีกที่ผ่านมา ทั้งเกมที่พบกัน 2 เกมหลังสุด เสือเหลือง ยังสามารถคว้าชัยมาได้ทั้ง 2 นัด บวกกับเกมนี้ได้บู๊กันในรังเหย้าตัวเอง รับรองดอร์ทมุนด์ยิงพรุน คู่ที่ 5 ปอร์โต้พบกับบาร์เซโลนา คืนนี้เวลาตี 2 บาร์เซโลนาเปิดหัวนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างสวยงาม ด้วยการเปิดบ้านถล่มรอแยนอันเวิร์ป 5-0 บวกกับปอร์โต้ล่าสุดบุกพ่ายให้เบนฟิก้า 1-0 ในลีกที่ผ่านมา ฟันธงเกมนี้ บาร์เซโลนามาเต็ม 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ